สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน เอาแกลบมาใส่รกเป็ดกันชื้นครับ แกลบมาเทใส่กันชื้นกันแฉะครับ แกลบนำเพิ่นซื้อมาสอบละ 5 บาทครับ กันเป็ด เดี๋ยวเป็ดลูกเป็ดออกมามันสิได้บ่ชื้นครับ เป็ดกำลังฟักไข่ฟักนั่นอยู่ครับ ปรับพื้นที่พื้นให้มันแฉะถูกน้ำ เลยเอาแกลบมาใส่ครับ ครับ ฝุ่นเราก็ก่อกองไว้ก่อน ก็ได้ฝุ่นพร้อม ฝุ่นของเก่าก็เลยกองไว้ เอาแกลบมาใส่ใหม่ มีแต่ขี้เป็ด ได้ฝุ่นใส่ผักครับ ได้ฝุ่นใส่ผักใส่หญ้า ครับ สมาชิกกำลังฟัก สี่แม่ห้าแม่ครับ ครับ เบิ่งเพิ่นสิได้โตละหลายปานใด ลูกเพิ่นออกมาครับ ทำความสะอาด ไก่ กล้วยกำลังออกเคียออกหวี กล้วยหอมทองหอมใหญ่ครับ ปลูกไปซุหม่อง หม่องใดว่างก็ปลูกหม่องหั้นกล้วยครับ ยามมื้อแลงเข้าสวนจักหน่อยก็สิลงท่งบัดครับ ให้อาหารปลาทางพุ้นครับ เอาแลงมาก็ให้อาหารกบ อาหารเป็ด ชีวิตประจำวันเป็นไปครับ อยู่บ้านนอกเฮา เบิ่งผลผลิตมันครับ ผลผลิตมันสิออกมา แล้วมันสิหน่วยใหญ่ปานใดครับ ครับ ไว้เบิ่งคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ